วัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักการงานการเงินของชาวราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงการงานการเงินความรักของชาวราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Temperance ไพ่ใบแรกที่นี่คือภาพของการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าสถานการณ์ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับสถานการณ์การงานการเงินความรักเหมือนกับเราสูญเสียเปลวไฟอ่ะ หมายความว่าอาจจะช่วงร้อนรนอาจจะผ่านความเจ็บปวดผ่านความยากลำบากมาแต่ไพ่ขึ้นมาว่าอีกข้างเหมือนกับถือน้ำไว้ในมือเพราะฉะนั้นแนะนำในส่วนของต้นปีของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักเนี่ยอยากให้เราเหมือนกับพยายามใจเย็นๆพยายามเหมือนกับ ทุ่มเทพยายามเทใจพยายามเทความรู้สึกทั้งเรื่องความรักการงานการเงินเนี่ยให้เหมือนกับเราเจอคนรุนแรงมาเราเจอไฟเปลวไฟมาเราเจอปัญหามาเนี่ยนะครับอยากให้เหมือนกับเอาความเย็นเข้าลูบนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมติคุณมีปัญหาเรื่องการงานอยากให้คุณรอดูสักประมาณช่วงต้นเดือนก่อนต้นปีก่อนมกรากุมภาก่อนสองเดือนเนี้ยว่าเออมันอยู่ได้ไหมมันดีไหมนะครับมันโอเคขึ้นหรือเปล่าปัญหาเหล่านี้การงานมันเริ่มดีขึ้นหรือยังนะครับเพราะไพ่หมายความว่านางฟ้านางสวรรค์ทูตสวรรค์เนี่ยเหมือนเขากำลังจะเทน้ำอวยพรคุณมาเทสิ่งดีกลับคืนมาหาคุณน่ะเพราะฉะนั้นคนเราอาจจะมีเปลวไฟคุณอาจจะเคยผิดผิดหวังเดือดร้อนมีปัญหาเรื่องการงานการเงินความรักอาจจะผ่านความเจ็บปวดมาผ่านมรสุมมาแต่ไพ่ Temperance หมายความว่ามันจะค่อยๆเย็นขึ้น เพราะฉะนั้นขอตอบว่าในสองเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นช่วงของชาวราศีกรกฎท่านเริ่มฟื้นฟูเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบริหารจัดการทั้งเรื่องความรักการงานการเงินนั่นเองแต่ไม่ได้บอกว่าจะดีขึ้นภายในสองเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะแต่เป็นปีแห่งการเริ่มต้นเป็นปีแห่งการที่มีนางฟ้านางสวรรค์หรือดวงชะตาของคุณเนี่ยเริ่มเย็นเริ่มดีเริ่มเข้ามาทดแทนสิ่งที่ไม่ดีแล้วนะครับแบบนั้นมากกว่า นะครับไพ่ใบต่อมานะครับในส่วนของการงานการเงินก่อนเลยมาทำนายเรื่องการงานการเงินของชาวราศีกรกฎก่อนนะครับไพ่เรื่องของการเงินนะครับขึ้นมาใบแรกเลยขึ้นมาว่า Six of Pentacles หรือไพ่หกเหรียญไพ่หกเหรียญหมายความว่าเรื่องของรายจ่ายอาจจะมีการที่คนขอความช่วยเหลือคุณเยอะชาวราศีกรกฎหลายท่านเหมือนกับคนที่เป็นชอบทำบุญใครหลายคนชอบทำบุญใครหลายคนชอบที่สงสารนะครับอาจจะมีการหยิบยืม ให้เงินคนอื่นยืมเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกถามว่าระวังเรื่องของการหยิบยืมเงินระวังเรื่องของการให้ยืมเงินระวังเรื่องของการที่ ให้เงินคนอื่นมากเกินไปเพราะฉะนั้นไพ่เนี้ยขึ้นมา The Justice ครับถ้าเป็นเรื่องของการทำบุญทำทานเนี่ยผมแนะนำชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าการทำการทำบุญทำทานหรือการลงทุนเกี่ยวข้องกับการเงินหรือเหรียญเนี่ยนะครับอยากให้คุณเนี่ยทำแล้วเหมือนกับอย่าเดือดร้อนทำแล้วเหมือนกับมีเงินตัวเองเก็บเห็นไหมครับเพราะเห็นภาพของคนคนนึงเขาถือเหรียญไว้ในมือเป็นถุงเลยแต่เหมือนเขาก็เสียไปแค่เศษส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยผมแนะนำเลยว่าช่วงสองเดือนแรกถึงหกเดือนถึงกลางปีเนี่ยอยากให้ชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ย ทำบุญทำทานแบบพอดีหรือจะลงทุนกับการเงินการงานอะไรก็ตามทำแต่พอดีนะครับเพราะไพ่หกเหรียญหมายความว่าอาจจะมีการเรื่องของการหยิบยืมเงินนะครับซึ่งถามว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีแค่หกเหรียญนะครับแล้วก็ยังมีเงินกองไว้อยู่หมายความว่าอาจจะให้เขาไปหกเหรียญแต่ตัวเองต้องห้ามเดือดร้อนนะ นะครับให้ใครไปหรือให้ใครหยิบยืมหรือให้ใครเงินใครไปลงทุนเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามหรือการริเริ่มลงทุนการเงินการงานก็ตามอย่าเพิ่งริเริ่มในช่วงของกลางปีหมายความว่าตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปีอาจจะเหมือนกับอย่าเพิ่งไปลงทุนตรงนั้น แนะนำแบบนั้นดีกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะเดือดจัดติดขึ้นมาเห็นไหมครับแต่ช่างหมายความว่ามันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรแต่มันอาจจะลงทุนไปแล้วมันรอนานสู้ไปลงทุนกลางปีเลยดีกว่าเพราะฉะนั้นหกเหรียญ หกเหรียญเข้ามานะครับหกเหรียญหมายความว่าอะไรกับไพ่ขึ้นมาว่าเก้าเหรียญ หกเหรียญกับไพ่เก้าเหรียญบอกว่าถ้าเกิดเราอยากจะลงทุนแบบปลอดภัย safe zone นะครับลงทุนแล้วเงินมันกำไรเห็นผลมีความสุขเลยไม่ต้องมานั่งรอ นะครับไม่ต้องมานั่งเสียไปแล้วต้องมานั่งยืนอยู่ตรงนี้ยืนแบบเหมือนกับรอเงินเข้ามารอเงินกำไรกลับคืนมาไพ่ใบนี้บอกว่าลงทุนตั้งแต่กลางปีของปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะเป็นไพ่เก้าเหรียญจะกลับมาเป็นคนที่เหมือนกับเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นภูมิฐานมีความสุขเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎท่านว่าการเงินของคุณในปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ยมันจะดีขึ้นในช่วงของมิถุนายนเป็นต้นไปเดือนหกเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเลยจะเป็นการเงินที่เหมือนกับไพ่เก้าเหรียญเพียบพร้อมมีเงินซื้อเสื้อผ้ามีเงินแต่งตัวมีเงินเหมือนกับดูแลตัวเองมีเงินอยู่รายล้อมโชควาสนา รายล้อมเรานะครับแต่มันไม่ค่อยดีในช่วงของต้นปีถึงกลางปีคือช่วงของการที่ต้องระวังเรื่องของการหยิบยืมเงินอย่างแรกเลยแล้วก็ระวังเรื่องของการร้อนใจนะครับแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับเก้าเหรียญหมายความว่า มันเป็นปีแห่งการที่เราเริ่มเห็นผลกำไรเริ่มมีความสุขเริ่มกลับมาสวยและรวยมากอีกครั้งหนึ่ง นะครับและไพ่เก้าเหรียญหมายความว่าอาจจะเหมือนกับมีงานลงทุนที่เหมือนกับได้ผลกำไรกลับมาเพราะฉะนั้นใครจะลงทุนช่วงต้นปีผมไม่ได้บอกว่าไม่ควรลงทุนนะแต่ลงทุนแบบทีละน้อยก่อนนะครับลงทุนทีละน้อยก่อนหรือจะต่อเติมบ้านหรือว่าจะต่อเติมร้านค้าหรือทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยทำแบบน้อยๆก่อน รอกลางปีเป็นต้นไปแล้วค่อยไปจริงจังกับมันหรือว่าทำไปเลยนะครับไพ่เก้าเหรียญหมายความว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบหรือรวยหรือมีความสุขด้วยตัวของเราเองเพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญขอตอบไปว่าคุณจะเป็นบุคคลที่มีความสุขในเรื่องของการเงินนะครับตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปการเงินจะดีการเงินจะเข้ามาโชคด้านไหนบ้างโชคด้านลงทุนเกี่ยวข้องกับการเงินโชคด้านลงทุนเกี่ยวข้องกับการที่อสังหาการลงทุนเกี่ยวข้องกับ สองไม้เท้านะครับติดต่อสื่อสารทางไกลนะครับพูดคุยหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับติดต่อกับผู้คนเซลล์นะครับขายของออนไลน์นะครับสองไม้เท้าขายของออนไลน์หรือสเต็นท์การทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวลงทุนเกี่ยวข้องกับร้านค้าสังหางานส่วนตัวของเราหรือการลงทุนเล่นเล่นหุ้นนะครับเกี่ยวข้องกับการเงินหรือการซื้อกองทุนนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าจะเป็นการที่รวยหรือผลกำไรที่มันตอบแทนมาตั้งแต่กลางปีจนถึงสิ้นปีนั่นเองนะครับในส่วนของชาวราศีกรกฎหลายท่านเลย นะ ไพ่ใบต่อมามาดูต่อเรื่องของการงานกันนะครับไพ่ขึ้นมาว่า Two of Wands หรือสองไม้เท้า ในส่วนของการงานชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยจะดีขึ้นช่วงไหนนะครับไพ่ขึ้นมาว่า Two of Wands นะครับมันเหมือนกับไม้เท้าอันนึงเนี่ยมันอยู่ข้างหลังของผู้หญิงคนนี้แต่อีกอันนึงมันคือเหมือนไม้เท้าที่มันมั่นคงกว่าดีกว่าขึ้นกว่าสูงกว่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยการงานของชาวราศีกรกฎหลายท่านผมขอทำนายแบบนี้นะว่ามันจะดีกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะพอ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยไม้เท้าเราอาจจะตกลงเห็นไหมครับอาจจะผ่านวิกฤตที่เหมือนกับอยู่ในความมืดเบื้องหลังอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนกับมองเห็นว่าเออประเทศมันเปิดอนาคตมันเกิดขึ้นมาอาจจะมีลูกค้าเข้ามามากขึ้นอาจจะมีงานที่เหมือนกับมองเห็นอนาคตเพราะฉะนั้นใครเนี่ยไพ่ขึ้นมา Two of Wands หมายความว่าการงานของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ย จะดีขึ้นจะมองเห็นอนาคตมากขึ้นตั้งแต่อะไรตั้งแต่หลังเดือนสองเป็นต้นไปจนถึงกลางปีกลางปีจะเด่นชัดในส่วนของชาวราศีกรกฎหลายท่านเลยพร้อมๆกับการเงินนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นไพ่เป็นอีกว่าประมาณช่วงสองเดือนแรก จะเป็นช่วงของการมองหาอนาคตมองหาโลกมองหาการวางแผนมองหาการริเริ่มในการทำงานแนะนำชาวราศีกรกฎหลายท่านเลยนะว่า ช่วงมกราคมกุมภาเนี่ยอาจจะเป็นการวางแผนก่อนการคิดก่อนว่าเราจะทำยังไงดีนะครับอาจจะมีการวางแผนเรื่องการงานการเงินว่าจะทำอะไรลงทุนอะไรหรือจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับ ชีวิตตัวเองบ้างเช่นเหมือนกับการกำหนดเป้าหมายการวางแผนอนาคตการวางแผนเรื่องงานนะครับว่าเราจะทำยังไงให้มันมีดีขึ้นหรือการที่เหมือนกับประชาสัมพันธ์โฆษณาอะไรเงี้ยเข้ามาช่วยส่งเสริม เพราะฉะนั้นเด่นมากครับในส่วนของการงานของชาวราศีกรกฎถ้าเกิดในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะดีมากเรื่องของการที่ติดต่อทางไกลติดต่อสื่อสารหรือนำเข้าส่งออกหรืออาชีพเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือว่าธุรกิจที่ สองไม้เท้าค้าขายออนไลน์ก็ได้นะครับแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วยส่งเสริมอีกตำแหน่งหนึ่งคือ The Strength เข้ามา หมายถึงว่าธุรกิจส่วนตัวที่เป็นเจ้าของอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น The Strength หมายความว่าอาจจะเป็นการลงทุนเกี่ยวข้องกับอสังหาเป็นเจ้าของกิจการอะไรที่เราทำอยู่แล้วไม่ได้ทำเพิ่มนะแต่อาจจะมองเห็นการต่อเติมการขยายการเปิดสาขาเพิ่มเนี่ยอันนี้แนะนำช่วงกลางปีนะกันเพราะฉะนั้นงานของตัวเองเนี่ย The Strength เข้ามากับสองไม้เท้าหมายความว่าคุณควรจะทำงานที่มีอยู่แล้วเนี่ยหรืองานของตัวเองหรืองานประจำตัวเองเนี่ยในช่วงของต้นปีก่อนนะครับต้นปีก่อนถ้าเกิดจะวางแผนขยายร้านหรืออะไรเนี่ยให้หลังเดือนสองแต่ไปลงมือทำจริงๆหรือการที่ขยายร้านจริงๆเนี่ยหรือเปลี่ยนงานหรือย้ายสาขาหรือย้ายงานเนี่ยในช่วงของกลางปีจะดีมากๆเพราะฉะนั้น The Strength หมายความว่าอาชีพส่วนตัวครับอาจจะเป็นคนที่มั่นคงนิดนึงอยากให้คุณอดทนนิดนึง เพราะฉะนั้น Strength หมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องขยันต้องขยันถึงจะได้เงินต้องขยันถึงจะได้งานต้องเหนื่อยอ่ะถึงจะได้เงินถึงจะรวยอ่ะนะครับแต่ The Strength หมายความว่าคนที่มีประสบการณ์คนที่แข็งแกร่งคนที่เติบโตเรื่องของงานตัวเองคนที่สามารถทำงานได้อย่างมีความประสิทธิภาพอ่ะนะครับเหมือนกับมีความรู้มีประสบการณ์ในการทำงานทำงานได้อย่างเข้มแข็งทำงานได้อย่างอดทนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเครื่องหมายของสัญญาของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทนคุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วมันจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปครับ สองเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการวางแผนก่อนและกลางปีเป็นต้นไปหกเหรียญเก้าเหรียญเห็นไหมครับ The Strength กลางปีเป็นต้นไปนะครับจะเด่นมากเลยว่ามันจะมีความสุขคุณจะเริ่มแข็งแกร่งแล้วก็มีความมั่นคงทางด้านการเงินการงานเนี่ยในช่วงของเดือนอะไรที่เห็นได้ชัดรู้ไหมครับ เดือนสิงหาคมจนถึงกันยายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีกรกฎจะเริ่มแล้วว่าเอ้ยเราเริ่มอยู่นิ่งๆแล้วเราเริ่มรวยๆแล้วเราเริ่มสบายใจเริ่มมีความสุขแล้วเริ่ม control ชีวิตตัวเองได้แล้วเริ่มควบคุมตัวเองได้แล้วนะครับแต่ไพ่ใบต่อมานะครับมันค่อนข้างจะขึ้นมาในส่วนของไพ่ The Judgment มันคือการป่าวประกาศ เพราะฉะนั้น The Judgment แนะนำชาวราศีกรกฎท่านว่าอาจจะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์เพิ่มป่าวประกาศเพิ่มนะครับจะเด่นมากเรื่องของการติดต่อพูดคุยสื่อสาร นะครับใครทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่อยากจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารด้วยความรู้สึกว่าเราคุยด้วยความรู้สึกดีๆเราพยายามพูดจาดีๆเอาไว้เราพยายามคิดดีทำดีพูดดีเอาไว้และงานเงินนะครับมันจะปังกับตัวเราเองมันจะดีกับตัวเราเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่าอะไรมันไม่ต้องการรู้สึกอะไรมันเข้ามาปัญหาเข้ามาเนี่ย นะครับปัญหาความร้อนสมมติมีคนมาหาเรื่อง นะครับมีปัญหาเรื่องงานมีปัญหาเรื่องเงินความรักเนี่ยอย่าให้ไพ่ The Judgment เข้ามาไว้ก่อนเลย เอาความใจเย็นเข้าพูดเอาความน้ำเย็นเข้าลูบนะครับเอาความพูดคุยหรือค่อยๆคุยเนี่ยจะดีมากๆชาวราศีกรกฎท่านถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอดทนเยอะอยู่แล้วใจเย็นอีกนิดนึงพูดดีๆพูดจาดีๆแค่นี้แหละคุณจะไปได้ไกลมากๆทั้งเรื่องการงานการเงินความรักเลย นะครับเพราะไพ่เก้าเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของการที่กลับมาเป็นคนที่มีเงินมีความมั่งคั่งโสดสวยและรวยมากอีกนะครับอันนี้ผมขอตอบในส่วนของกรณีคนโสดนะ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ขึ้นมาว่า เรื่องของความรักกันนะครับไพ่ใบแรกก่อนเลยขึ้นมา The Tower นะครับสำหรับความรักเนี่ยถ้าเกิดใครเลิกกับคนรักมาเกินหนึ่งปีขึ้นไปในปีนี้คือปีแห่งการที่เป็นไพ่สองไม้เท้ากับ Tower แล้วไปปีแห่งการจบ นะครับจบปัญหาและกับการหย่าร้างกับการพังทลายกับความรักที่มันพังไปกับความรักที่มันพ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ Tower หมายความว่าบ้านหลังนี้มันอาจจะจบแล้วคุณจบกับปัญหาแล้วไม่ใช่ไม่ดีนะอาจจะจบกับปัญหาที่มันหนักมากในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในปีนี้คุณเหมือนกับไพ่ Tower หมายความว่าปัญหาเก่าๆ มันจบแหละมันจบในปีนี้แหละใครที่มีปัญหาเรื่องการหย่าร้างหรือปัญหาทะเลาะกับคนรัก จะจบการจะเคลียร์ใจกันนะครับจะเริ่มเหมือนกับไม่กลับไปเจ็บไม่กลับไปย้อนกลับไปทำลายมันอีกนะครับหรือใครถ้าเกิดมีปัญหาคนรักเลิกรากันไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยจะกลับมาเป็นหนึ่งไม้เท้าจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่จะกลับมารักกันจะกลับมาคืนดีกันใหม่ แต่ค่อนข้างจะโดดเด่นว่าสำหรับคนชาวราศีกรกฎท่านเลยว่า Tower กับสองไม้เท้าถ้าเกิดเราเลิกกับใครไปเนี่ยนะครับและกลายเป็นคนโสดอีกครั้งนึงเนี่ยจะโดดเด่นมากเรื่องของความรักที่เหมือนกับเก้าเหรียญจะเป็นดวงที่เหมือนกับมหาโชคมหาเสน่ห์ เหมือนกับคนโสดแล้วมีเงินน่ะโสดแล้วสวยอย่างเงี้ย ไพ่เก้าเหรียญหมายความว่าถ้าเกิดไม่โสดมีแฟนไม่ค่อยไม่ค่อยมีความสุขอาจจะไม่ค่อยปังแต่พอโสดปุ๊บนี่จะมีความโสดความสวยนะครับความมั่นคงเหมือนกับดูภูมิฐานขึ้นดูดีขึ้นอันนี้ในแง่ของความรักไม่เกี่ยวข้องการงานการเงินนะชาวราศีกรกฎถ้าเกิดคุณโสดเนี่ยคุณจะเหมือนกับคนที่เฮ้ยโสดแล้วเนี่ยมีเสน่ห์ขึ้นอย่างเงี้ย นะครับสวยและรวยมากอาจจะมีการแถมมาโบนัสเข้ามาหาเรานะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Lover สำหรับคนโสดนะครับผมหรือคนที่เหมือนกับมีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยขอตอบเลยว่าไพ่ใบนี้บอกว่าจะกลับมาเป็นคู่รักกันอาจจะเจอคิวปิดแผงสอน นะครับอาจจะเจอเทคแอปเปิลอดัมแอนด์เอวาเป็นคู่รักที่เหมือนกับเหมาะสมกันเป็นคู่รักคนแรกนะครับที่เหมือนกับรักกันด้วยความบริสุทธิ์ใจรักกันเพราะพรหมลิขิต รักกันเพราะเหมือนกับมันเกิดจะขึ้นจากความธรรมชาติเกิดขึ้นจากหัวใจ เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคู่รักพบเจอรักแท้พบเจอความตกหลุมรักพบเจอคนที่เหมือนกับ พบเจอความรักที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างเหมือนกับมีทูตสวรรค์ มีคิวปิดมีบุพเพสันนิวาสนำพาสื่อจูงมาให้คุณรู้จักกันอาจจะรู้จักกันผ่านทาง The Judgment กับสองไม้เท้าครับ หมายความว่าอาจจะพบเจอกันจากความที่พูดคุยติดต่อและเป็นบุพเพสันนิวาสเขาอาจจะมาจากซีกโลกนึงเขาจะมาจากทางไกลเพราะฉะนั้นจะโดดเด่นเลยว่าจะจะเจอคนรักจากทางไกลซีกโลกที่เหมือนกับวนมาเจอกันเป็นบุพเพสันนิวาสที่มีด้ายแดงเชื่อมต่อกันแล้วมาเจอกันน่ะนะครับแล้วพูดคุยกันเนี่ยมันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่ามันคือคู่รักมันคือคนที่รักกันมันคือคนรักที่แสนหวานโรแมนติกคุณจะพบเจอคนรักที่โรแมนติกมากๆแล้วคุณก็จะเป็นคนที่ไม่เคยตกหลุมรักใครเลยเขาไม่เคยตกไม่ต่างฝ่ายต่างตกหลุมรักกันเนี่ยไม่เคยตกหลุมรักใครขนาดนี้มาก่อนนะครับแต่ไพ่ใบต่อมาสำหรับคนที่มีคู่และเลิกรากันไปไม่เกินหนึ่งปีนะไพ่ Tower The Judgment หมายความว่าจะมีการพูดคุยตกลงกันจะมีการติดต่อพูดคุยกลับมาอยู่ในส่วนของคนรักที่เลิกรากันไปเกินไม่เกินหนึ่งปีแต่ถ้าเกิดเกินหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยผมขอตอบเลยว่าคุณอาจจะพบเจอการมองเห็นอนาคตมองเห็นคู่รักใหม่ไม่ต่างอะไรกับคนโสดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าอะไรครับเก้าเหรียญ The Strength หมายความว่าคนรักที่เลิกกันไปไม่ไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยจะกลับมาพูดคุยกลับมาปรับความเข้าใจกันแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะกลับไปหรือเปล่าจะต้องการคนที่เขาทำร้ายเราอีกหรือเปล่า เพราะ The Strength หมายความผู้หญิงคนหนึ่งเขาเริ่มอยู่ได้แล้ว แต่สิงโตเนี่ยนะครับเขาก็รู้แหละว่ามันทำร้ายเขาแต่เขาก็เริ่มอยู่ได้แล้วคุณจะกลับไปทนอยู่กับเขาหรือเปล่าคุณจะกลับไปพร้อมจะกลับความเข้าใจกับคนที่เลิกรากันไปหรือมีปัญหากันไปหรือเปล่า ที่คนเก่าๆอะไรเงี้ยที่เลิกรากันไม่เกินหนึ่งปีนะ กลับมากลับมาก็เป็นเปลวไฟถึงบอกไงครับว่าอาจจะมีการกลับมาพูดคุยเริ่มติดต่อกันก่อนในดวงของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยในเรื่องของการที่เลิกรากันไปไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยไม่ค่อยแน่ชัดว่ากลับมาเนี่ยจะกลับมาเพราะปัญหาจะกลับมาเข้าใจกันจริงๆหรือว่าจะกลับมาเหมือนกับเอาแน่เอานอนไม่ได้หรือเปล่านะครับเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ดีความรู้สึกที่ยังไม่เท่าเทียมอยู่ของคนรักเก่านะครับที่มีปัญหาที่เลิกรากันไปไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามนะ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ ราชินีถือถ้วยหรือว่า King of Cup นะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านในตำแหน่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยคุณจะพบเจอคนรักที่เป็นควีนถือถ้วยหมายความว่าคนที่เข้ามาดูแลคนที่เข้ามาเหมือนกับเห็นคุณค่าทางหัวใจคุณ คนที่เข้ามารักคุณด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับเขารักคุณเหมือนกับเขาเห็นความรู้สึกข้างในใจเขารักคุณด้วยหัวใจเขามองที่หัวใจคุณน่ะและเขาเข้าใจคุณน่ะเพราะฉะนั้นผมขอตอบแล้วคุณจะเจอคนรักที่เข้าใจคุณพบเจอคนรักที่เหมือนกับใส่มงกุฎมาด้วยถือถ้วยสีทองมาด้วย ถือดอกไม้มาด้วย พบเจอคนรักที่เหมือนกับคนที่เข้าใจกัน คนที่เขาอยากจะดูแล คนที่เขามองที่คุณที่หัวใจ คนที่แต่งตัวเหมือนกับมีภูมิฐาน ดูแลคุณได้ สามารถปกป้อง สามารถเข้าใจคุณได้ คนรักที่อบอุ่นเลย เพราะฉันขอตอบเลยว่าคุณอาจจะเจอคนรักที่อายุมากกว่า หรืออาจจะอายุพอๆกัน แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับรู้สึกว่าเขาเข้าใจเรา เขามองเราที่หัวใจ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกัน แล้วเหมือนกับรู้สึกว่าคนคนนี้จะแต่งตัวดูดีด้วยในเรื่องของการที่สามารถปกป้อง สามารถดูแล สามารถมีลูกมีครอบครัว นะครับ สร้างอนาคต กับเราได้อะเพราะฉันขอตอบเลยว่าเจอคู่รัก แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นแต่งงานอะไรประมาณนั้น ไพ่ไม่ได้บอกว่าจะแต่งงานกันนะ แต่ถ้าคุณจะเลือกทางโสดล่ะ สำหรับคนโสด คุณก็สามารถโสดได้อย่างมีความสุข โสดได้อย่างเหมือนกับ The Strength น่ะ โสดได้อย่างแข็งแกร่ง โสดได้อย่างแข็งแรงนะครับ ในส่วนของชาวราศีกรกฎ มาดูไพ่ไปสุดท้ายการเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Empress นะครับ ไพ่ The Empress ใบนี้นะครับ ทำนายดวงชะตาบทสรุปความรักการงานการเงินของชาวราศีกรกฎหลายท่านเลยว่า The Empress ได้หมายถึงว่าใครก็ตามนะครับ ทั้งการงานการเงินเนี่ยจะโดดเด่นมากๆเรื่องของความกลับมาเป็นความสุข การกลับมามีความใจเย็น กลับมามีความรู้สึกเป็นตัวเอง กลับมาความรู้สึกที่เหมือนกับกลายเป็นคนที่รัก รักธรรมชาติ รักหลายๆคน มีความอ่อนโยน มีความเป็นแม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีคุณค่ามากขึ้นในเรื่องของตัวเอง ความรัก และคนรอบข้าง แต่อย่ารักตัวเองมากเกินไปจนกลายเป็นคนที่เย็นชากับความรัก หรือเฉยชากับความรัก หรือเหมือนกับนิ่งเฉย นะครับ หรือกลายเป็นคนที่โมโห หรือว่า ไม่ต้องการคนรอบข้างอะไรขนาดนั้น เพราะคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ มีจิตใจที่อ่อนโยนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น Empress ใบนี้แนะนำชาวราศีกรกฎหลายท่านว่า บทสรุปก็คือคุณเป็นคนที่มีคุณค่าทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก อยู่ได้อย่างมีความสุข ก็เพียงพอแล้ว ใครหลายคนผมขอตอบเลยว่า อาจจะเป็นปีแห่งการที่อยู่อย่างมีความสุข อยู่แบบ มีความใจเย็น อยู่แบบพอเพียงนะครับ โดยการที่มีเงินน่ะ แต่แบบมีเงินในตัว มีเงินแบบมีความสุขด้วยตัวของเราเองอ่ะ ไม่ต้องไปนั่งแข่งกับใครอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อยู่ด้วยตัวของเราเองได้ มีความสุขด้วยตัวของเราเองได้ มันมากพอสำหรับตัวเราเองได้ นั่นเอง มาดูไพ่ของชาวราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดีกว่านะครับ ว่าต้องระวังอะไรบ้าง ไพ่เดทนะครับใบแรกเลย ระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องของการที่ ปัญหาความรัก ปัญหาเรื่องการงานการเงินที่มีไพ่เดทเข้ามา หมายความว่าในช่วงของการลาออก ช่วงของการย้ายงานปรับเปลี่ยนงานเนี่ย แนะนำว่าปีแรกเนี่ยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ผมบอกไปแล้วเนาะว่าช่วงต้นปีจนถึงกลางปีเนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนงาน อาจจะต้องทนอีกนิดนึงนะครับ มันจะมีการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นไพ่เดทหมายความว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยมันจะตามเรามาถึงมาตามเรามาต้นปีก่อน แนะนำกลางปีมันถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกว่าชีวิตตัวเองยังเหมือนกับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เนี่ย ผมขอตอบเลยว่าไพ่เดทกับไพ่เทมปูรันแล้วก็ไพ่หกเหรียญนะครับ อาจจะต้องใจเย็นๆเยอะๆ แล้วก็อดทนตั้งใจทำงานเยอะๆนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นการคิดวางแผนก่อน แล้วพอกลางปีมันถึงจะเห็นผลเนาะเช่นเราอาจจะมีการต้นปีอาจจะมองการวางแผนเช่น การโฆษณาการขายของส่งการส่งของอะไรเงี้ยครับคนที่เป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานประจำก็แล้วแต่นะครับ ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าพระราชาถือไม้เท้าหรือ King of Wands ไพ่ใบนี้ระวังเรื่องของการร้อนใจการคิดมากการที่ใจร้อนเห็นไหมครับเปลวไฟเต็มไปหมดเลย ในเรื่องของการทำงานพยายามทำงานด้วยความรู้สึกใจเย็นๆพยายามทำงานด้วยความรู้สึกที่มีความเป็นผู้นำมีความอดทน นะครับมีความคิดแต่อย่าไปใช้อารมณ์ในการทำงานอย่าไปร้อนใจอย่าไปเป็นเปลวไฟที่ต้องไปนั่งทะเลาะกับใครหรือหาเรื่องใคร นะครับหรือคิดว่าเอ้ยเราต้องทำงานแบบนั้นแบบนี้จนตามจนมุ่งมากเกินมากเกินไปบางทีอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยเดือดร้อนก็ได้อย่าไปคิดแทนคนอื่นจะไปเอาตัวเองไปสุ่มเสี่ยงทำเฉพาะเรื่องของงานพอเพราะฉะนั้นไพ่ Magician บอกว่าระวังเรื่องของการที่โดนหลอกทั้งเรื่องความรักการงานการเงินหรือการหยิบยืมเลยนั่นเองช่วยเหลือเขาแต่ตัวเองเจ็บนะครับระวังแบบนั้นระวังการโกหกการถูกหลอกนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนาะทั้งเรื่องความรักการงานการเงินเลยเพราะฉะนั้น ศึกษาดูใจแก้ไขด้วยการศึกษาดูใจนะครับเรื่องของการตรงนี้เนาะความรักการงานการเงินแนะนำว่าแก้ไขด้วยการศึกษาดูใจนะครับคนที่รู้จักคนที่คุยเรื่องงานเรื่องเงินด้วยเนาะแบบนั้นเลย ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Moon ไพ่ The Moon ในที่คือเรื่องของระวังเรื่องของความรู้สึกนิดนึงมาเตือนชาวราศีกรกฎท่านว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยระวังเรื่องของความรู้สึกระวังเรื่องของความเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆที่ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาแต่มันจะไม่ใหญ่เลยนะ ถ้าคุณไม่เก็บมาคิดเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าบางทีคุณอาจจะถูกใครสักคนนึงทำร้ายหรือคุณเก็บมาคิดหรือคุณรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะพลังงานลบๆมันยังมีความรู้สึกอยู่ในหัวใจคุณมันยังฝังใจคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงิน แต่ไพ่ใบนี้บอกว่า The Magician ครับ คุณอาจจะเอาเวลาว่างเนี่ยไปดูหนังไปอ่านหนังสือ ไปศึกษาธรรมะไปเรียนปรัชญาชีวิตมากขึ้นหรือไปทำอะไรที่มันเหมือนกับเราเสริมสร้างความรู้ให้ตัวเองมากขึ้นก็ได้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาที่มันจะตามมานะครับปัญหามีไว้แก้ไม่ใช่เก็บไว้คิดไม่ได้เก็บไว้ฝังใจไม่ได้เก็บไว้ทำร้ายตัวเอง นะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ